สวัสดีครับทุกคนพอดีมีคนมาถามพี่อันนะครับว่าเนี่ยตัวสกูปปี้เนี่ยมันเพาะยากไหมแล้วก็ใช้เวลานานไหมโอเค วันนี้พี่อันมีคำตอบนะครับ อย่างแรกนะครับ การเพาะสกูปปี้ไม่ยากนะครับ ขอให้เรามีสกูปปี้อยู่แล้วเนี่ยแต่มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ อย่างแรกก็คือ คุณจะต้องเอาสกูปปี้แช่อยู่ในน้ำชาอย่างนี้นะครับ โดยไม่เปลี่ยนนะครับ มีบางคนมาถามพี่อันนะครับบอกว่าเฮ้ยทำมาหลายเดือนแล้วอะสกูปปี้ทำไมไม่ขึ้น คือถ้าเกิดคุณนะครับใช้สกูปปี้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อถึงเวลากินคอมบูชาได้เนี่ยทุก 2 อาทิตย์หรือทุกเดือนนี่คุณเปลี่ยนขวดเนี่ยสกูปปี้จะไม่เกิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องแช่ไว้อย่างนี้เลยนะ นี่เห็นของพี่อั้นไหมครับ ของพี่อั้นมี 1 2 3 3 ชิ้นเนี่ย3ชิ้นพี่อั้นใช้เวลาเพาะ 5 เดือนนะครับ เกือบ 6 เดือนแล้วอ่ะ ใกล้ 6 เดือนแล้วนะ เกือบครึ่งปีก็ได้มาประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่3นะครับ6 เดือนกับสกูปปี้3ชิ้นนะครับ ซึ่งระหว่างการเพาะนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขครับ อย่างเช่นว่านี่เห็นไหมครับแดด ถ้าเกิดคุณอยู่ที่แดดนะ อย่างแรกสกูปปี้ก็ไม่เกิดนะครับ มันก็จะตายหายไปเลขเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะเพาะสกูปปี้คุณอย่าลืมว่าสกูปปี้กินน้ำตาลเป็นอาหาร ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือใส่น้ำตาลไปเยอะๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยคุณสังเกตว่าเฮ้ยสกูปปี้มันอาจจะหมดนะครับ หรือว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ขยายต่อจากนี้แล้วเนี่ย อย่างเช่นพี่อันอาจจะรออีกสักประมาณสัก2 เดือนนะครับ ว่าเฮ้ยได้สัก2 เดือนเนี่ยพี่อันดูแล้วว่ามันไม่แตกเนี่ยพี่อันรู้แหละว่าน้ำตาลมันหมด ดังนั้นนะครับพี่อันก็ต้องทำเป็นชาใส่น้ำตาลตัวใหม่แล้วก็เอาสกูปปี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเพิ่มขึ้นชั้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่า อยู่ขวดไหนให้มันอยู่กับขวดนั้น อย่าโดนแสง เพราะถ้าเกิดโดนแสงเนี่ยเชื้อมันจะตายและไม่ขึ้น และก็อย่าลืมเช็คในเรื่องของปริมาณน้ำตาลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีอาหารให้เขาอ่ะเขาจะโตได้ไงครับ คิดง่ายๆครับ เหมือนกับเด็กอ่ะ คุณไม่ให้อาหารเด็กกินอ่ะ เด็กก็ไม่โตนะครับ โอเคครับพี่ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าทุกคนคงได้สาระและประโยชน์กันไปนะครับ ก็ไม่ยากครับ เพราะง่ายๆครับผม โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ